ความลับคนรวย พัฒนาตัวเองก่อนเงินเสมอ หลายคนทำงานหนักแทบตาย แต่ชีวิตการเงินไม่เคยดีขึ้น คลิปนี้จะพาคุณเปลี่ยนมุมคิดจากหาเงินให้เหนื่อยขึ้น เป็นรวยขึ้นอย่างฉลาด คุณจะเข้าใจว่าความรวยเริ่มจากการพัฒนาตัวเองตรงจุดไหน รู้ว่าควรอัปเกรดความคิด ทักษะ และวิธีใช้เวลาอย่างไรให้เงินตามมา ดูคลิปนี้จบ คุณจะเห็นทางรวยที่ไม่ต้องรอดวง แต่สร้างได้ด้วยตัวเอง 1. พัฒนาความคิดวันละนิด ชีวิตการเงินเปลี่ยนทั้งชีวิต ไม่ใช่ประโยคสวยหรู แต่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมาก ความแตกต่างระหว่างคนที่ฐานะดีขึ้นเรื่อยๆ กับคนที่การเงินติดที่เดิม ไม่ได้เริ่มจากเงินทุน ไม่ได้เริ่มจากดวง และไม่ได้เริ่มจากโอกาส แต่มันเริ่มจากกรอบความคิดเล็กๆ ที่ถูกเปลี่ยนวันละนิด ความคิดคือจุดตั้งต้นของการตัดสินใจ การตัดสินใจคือจุดตั้งต้นของพฤติกรรม และพฤติกรรมที่ทำซ้ำทุกวันจะกำหนดผลลัพธ์การเงินทั้งชีวิต การพัฒนาความคิดวันละนิดไม่ได้หมายถึงการคิดบวกอย่างเดียว แต่คือการเปลี่ยนวิธีมองเงิน งาน เวลา และตัวเอง คนส่วนใหญ่คิดว่าเงินคือสิ่งที่ต้องไล่ตาม แต่คนที่ความคิดเติบโตจะเริ่มมองว่าเงินคือผลลัพธ์ของคุณค่า เมื่อความคิดเปลี่ยนจากฉันจะหาเงินจากตรงไหน เป็นฉันจะเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองอย่างไร การกระทำจะเปลี่ยนทันที คนจะเริ่มเลือกเรียนรู้ทักษะที่ตลาดต้องการ เลือกใช้เวลาว่างไปกับการพัฒนาตัวเอง แทนการหนีปัญหา และเลือกลงทุนกับความรู้มากกว่าความสบายชั่วคราว ความคิดเล็กๆ ที่เปลี่ยน เช่น จากการมองว่ารายได้มาจากงานเดียว กลายเป็นมองว่ารายได้มาจากความสามารถทำให้คนเริ่มเปิดรับโอกาสใหม่ทันที จากเดิมที่รอเงินเดือนขึ้น กลายเป็นมองหาทักษะที่สร้างรายได้เพิ่ม จากเดิมที่กลัวความเสี่ยง กลายเป็นเรียนรู้วิธีบริหารความเสี่ยง จากเดิมที่คิดว่าไม่มีเวลา กลายเป็นจัดลำดับความสำคัญใหม่ทั้งหมด นี่คือการพัฒนาความคิดที่ไม่ได้ต้องใช้เงิน แต่เปลี่ยนโครงสร้างชีวิตการเงินอย่างสิ้นเชิง อีกความคิดสำคัญคือ การเลิกมองเงินเป็นเรื่องอารมณ์ แล้วเริ่มมองเป็นระบบ คนจำนวนมากใช้เงินตามความรู้สึก เหนื่อยก็ใช้ เครียดก็ซื้อ ดีใจก็ใช้เพิ่ม แต่เมื่อความคิดพัฒนา คนจะเริ่มแยกอารมณ์ออกจากการเงิน เริ่มมองรายรับรายจ่ายเป็นข้อมูล ไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่าในตัวเอง เมื่อมองเงินแบบเป็นกลาง การวางแผนจะชัดขึ้นหนี้จะถูกจัดการได้ และการออมกับการลงทุนจะไม่ใช่เรื่องฝืนใจอีกต่อไป การพัฒนาความคิดวันละนิดยังหมายถึงการตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยเชื่อเช่น ความเชื่อว่าต้องเก่งก่อนถึงจะรวย ความเชื่อว่าไม่มีทุนทำอะไรไม่ได้ หรือความเชื่อว่าคนธรรมดาไม่มีทางมีอิสรภาพทางการเงิน เมื่อเริ่มตั้งคำถาม คนจะเริ่มหาหลักฐานใหม่ เห็นตัวอย่างใหม่ และเปิดรับเส้นทางที่ไม่เคยคิดว่าทำได้มาก่อน ความคิดที่เคยจำกัดชีวิตจะค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความคิดที่เปิดทางเลือก เมื่อความคิดเปลี่ยน พฤติกรรมจะเปลี่ยนโดยไม่ต้องฝืน คนที่เคยผัดวันประกันพรุ่ง จะเริ่มลงมือเร็วขึ้น เพราะมองเห็นต้นทุนของการไม่ทำ คนที่กลัวการขายจะเริ่มฝึกสื่อสาร เพราะเข้าใจว่าการขายคือการแลกเปลี่ยนคุณค่า คนที่เคยรอความพร้อม จะเริ่มต้นทั้งที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะรู้ว่าความชัดเจนเกิดจากการลงมือทำไม่ใช่การคิดวนไปวนมา ผลลัพธ์ทางการเงินไม่ได้เปลี่ยนข้ามคืน แต่จะเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง รายได้อาจยังไม่พุ่งทันที แต่แนวโน้มจะชัดเจนขึ้นหนี้เริ่มลด ความสามารถเริ่มเพิ่ม โอกาสเริ่มเข้ามา และความมั่นใจในการจัดการเงินจะสูงขึ้น สิ่งเหล่านี้รวมกันจนกลายเป็นชีวิตการเงินแบบใหม่ ที่มั่นคงกว่า ควบคุมได้มากกว่า และไม่ถูกสถานการณ์ภายนอกเขย่าง่ายเหมือนเดิม เพื่อให้เห็นภาพ ลองมองในเชิงสมมุติของคนทำงานรายได้ปานกลาง ที่มีเงินเหลือปลายเดือนน้อยมาก หากความคิดยังเหมือนเดิม เขาจะมองว่าปัญหาคือเงินเดือนน้อย และทางออกคือรอขึ้นเงินเดือน แต่เมื่อความคิดเปลี่ยน เขาเริ่มมองว่าปัญหาคือคุณค่าที่ตลาดจ่ายให้ยังจำกัด เขาจึงเริ่มเรียนรู้ทักษะเสริมจากเวลาว่างเล็กๆ น้อยๆ เริ่มมองรายจ่ายบางอย่างเป็นต้นทุนการเรียนรู้ แทนที่จะเป็นความบันเทิงทั้งหมด เมื่อเวลาผ่านไป ความสามารถเพิ่ม รายได้ทางเลือกเริ่มเกิด และอำนาจต่อรองในชีวิตการเงินเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง อีกภาพหนึ่งคือคนที่เคยใช้เงินเดือนชนเดือน หากความคิดไม่เปลี่ยน ทุกครั้งที่เงินหมดจะโทษรายได้ แต่เมื่อความคิดพัฒนา เขาเริ่มมองพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเอง เริ่มตั้งคำถามว่าอะไรสร้างคุณค่าในระยะยาว อะไรแค่ตอบสนองอารมณ์ระยะสั้น เพียงเปลี่ยนมุมมองนี้ การใช้เงินจะเปลี่ยนทันที ไม่ใช่เพราะบังคับตัวเอง แต่เพราะเข้าใจผลลัพธ์ของการเลือกแต่ละครั้ง การพัฒนาความคิดวันละนิดจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันสะสมเหมือนดอกเบี้ยทบต้น ความคิดที่ดีขึ้นเล็กน้อยในวันนี้ จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ และการตัดสินใจที่ดีซ้ำๆจะเปลี่ยนทิศทางชีวิตการเงินทั้งชีวิตได้จริง ไม่ต้องเริ่มจากการรวย แต่เริ่มจากคิดให้ถูก แล้วความรวยจะค่อยๆ ตามมาอย่างมั่นคงและยั่งยืน
2. คนจนพัฒนาความขยัน แต่คนรวยพัฒนาความคิด ไม่ได้หมายความว่าคนจนไม่ฉลาด หรือคนรวยไม่ขยัน แต่หมายถึงจุดโฟกัสของการพัฒนาตัวเองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความขยันคือการเพิ่มแรง แต่ความคิดคือการเปลี่ยนทิศทาง และทิศทางสำคัญกว่าแรงเสมอ ถ้าออกแรงผิดทาง ต่อให้ขยันแค่ไหนก็ไปไม่ไกล แต่ถ้าคิดถูกทาง ต่อให้เดินช้ากว่า ผลลัพธ์จะมากกว่าในระยะยาว คนจนจำนวนมากเติบโตมากับสภาพแวดล้อมที่สอนว่า ถ้าขยัน เดี๋ยวชีวิตก็ดีขึ้น ความขยันจึงกลายเป็นเครื่องมือหลักในการเอาตัวรอด เมื่อรายได้น้อย สิ่งที่มองเห็นได้ชัดที่สุดคือทำงานให้มากขึ้น รับโอทีเพิ่ม หรืออดทนให้มากขึ้น เพราะนี่คือทางออกที่เข้าถึงได้ทันที โดยไม่ต้องมีทรัพยากรอื่น ความคิดจึงถูกฝึกให้เน้นการใช้แรง ใช้เวลา แลกกับเงินโดยตรง ยิ่งขยันมาก ยิ่งหวังว่าจะได้เงินมาก แต่กรอบความคิดแบบนี้ผูกผลลัพธ์ไว้กับชั่วโมงชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับความไม่มั่นคง ความกลัวจะจนทำให้คนโฟกัสที่ความอยู่รอดมากกว่าการเติบโต การพัฒนาความคิดต้องใช้เวลา ต้องใช้พลังสมอง และต้องยอมรับความไม่แน่นอน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดูเสี่ยงสำหรับคนที่รายได้แทบไม่พอใช้ ดังนั้น ความขยันจึงดูปลอดภัยกว่า เห็นผลเร็วกว่า และไม่ต้องตั้งคำถามกับระบบที่ตัวเองอยู่ แต่ผลคือแม้จะเหนื่อยมากขึ้น รายได้ก็เพิ่มได้จำกัด และชีวิตการเงินยังคงติดอยู่ในกรอบเดิม ในทางตรงกันข้าม คนรวยหรือคนที่กำลังจะรวย จะให้ความสำคัญกับการพัฒนาความคิด เพราะเขาเข้าใจว่าเงินไม่ได้มาจากแรง แต่มาจากการตัดสินใจ ความคิดคือสิ่งที่กำหนดว่าจะใช้แรงตรงไหน ใช้เวลาอย่างไร และสร้างระบบแบบใดให้เงินทำงานแทนตัวเอง คนรวยมองความขยันเป็นเรื่องพื้นฐาน แต่ไม่ใช่ตัวแปรหลักของความมั่งคั่ง สิ่งที่เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องคือวิธีคิด การมองภาพรวม และการเข้าใจโครงสร้างของเงิน คนรวยพัฒนาความคิด เพราะเขาเห็นข้อจำกัดของความขยัน ขยันได้วันละ 24 ชั่วโมง แต่ความคิดที่ดีสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ขยายได้ไม่จำกัด เมื่อความคิดเปลี่ยนจากทำเองทั้งหมด เป็นออกแบบระบบ จากแลกเวลาเป็นเงิน เป็นสร้างทรัพย์สิน จากทำมากได้มาก เป็นทำถูกจุดได้มากกว่า การกระทำทุกอย่างจะมีพลังทวีคูณทันที อีกเหตุผลสำคัญคือ คนรวยเข้าใจความเสี่ยงในระดับที่ต่างออกไป คนจนกลัวเสี่ยงเพราะพลาดไม่ได้ แต่คนรวยเรียนรู้ที่จะคิดเรื่องความเสี่ยงเชิงระบบ เขาไม่ได้หลีกเลี่ยงความเสี่ยง แต่บริหารมันด้วยความคิด เมื่อความคิดแข็งแรง ความกลัวจะลดลง และการตัดสินใจจะอยู่บนข้อมูลมากกว่าอารมณ์ นี่คือเหตุผลที่คนรวยกล้าลงทุน กล้าลอง และกล้าปรับ เพราะเขารู้ว่าการคิดเป็นคือเครื่องมือป้องกันความล้มเหลวที่ดีที่สุด เมื่อพัฒนาความคิดถึงระดับหนึ่ง ความขยันจะถูกใช้เฉพาะจุดที่สร้างผลลัพธ์สูง คนรวยจึงไม่จำเป็นต้องทำงานหนักตลอดเวลา แต่จะทำงานที่สำคัญจริง ๆ ส่วนงานที่ไม่สร้างมูลค่าจะถูกตัดออก มอบหมาย หรือทำให้เป็นระบบ ความเหนื่อยลดลง แต่ผลลัพธ์เพิ่มขึ้น เพราะความคิดทำหน้าที่คัดกรองการใช้พลังชีวิต
ลองมองภาพสมมุติของคนที่มีรายได้จำกัด หากยังคิดแบบเดิม เขาจะเพิ่มรายได้ด้วยการทำงานเพิ่มชั่วโมง ซึ่งมีเพดานชัดเจน แต่เมื่อความคิดเปลี่ยน เขาเริ่มมองว่าทักษะใดที่สามารถเพิ่มมูลค่าต่อชั่วโมง เขาอาจใช้เวลาเท่าเดิม แต่เลือกเรียนรู้สิ่งที่ตลาดยอมจ่ายแพงกว่า ผลลัพธ์ทางการเงินจะเปลี่ยน แม้จำนวนชั่วโมงทำงานไม่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน อีกภาพหนึ่งคือคนที่ขยันมากแต่เงินไม่พอใช้ เพราะขยันผิดจุด หากความคิดไม่เปลี่ยน เขาจะโทษตัวเองว่ายังพยายามไม่พอ แต่เมื่อความคิดพัฒนา เขาจะเริ่มตั้งคำถามว่า สิ่งที่ทำสร้างคุณค่าจริงหรือไม่ มีวิธีไหนที่ใช้พลังน้อยลงแต่ได้ผลมากขึ้นหรือไม่ แค่เปลี่ยนคำถาม ชีวิตการเงินก็เริ่มเปลี่ยนทิศทาง สุดท้ายความแตกต่างที่แท้จริงไม่ใช่ความขยันหรือความฉลาด แต่คือระดับของความคิด คนจนถูกฝึกให้พัฒนาความขยันเพื่อเอาตัวรอดในระบบเดิม ส่วนคนรวยพัฒนาความคิดเพื่อออกแบบระบบใหม่ให้ชีวิตตัวเอง เมื่อความคิดเปลี่ยน ความขยันจะไม่หายไป แต่จะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง และพาไปสู่ความมั่งคั่งที่ไม่ต้องแลกด้วยชีวิตทั้งชีวิต
3. ถ้าอยากรวยต้องพัฒนาความคิดให้ทันโลก เพราะโลกไม่หยุดรอใคร และเงินจะไหลไปหาคนที่ปรับตัวได้เร็วกว่าเสมอ ความรวยในยุคนี้ไม่ได้ขึ้นกับว่าทำงานหนักแค่ไหน แต่ขึ้นกับว่าคิดทันหรือไม่ทันโลก โลกเปลี่ยนเร็ว เทคโนโลยีเปลี่ยน โอกาสเปลี่ยน พฤติกรรมผู้คนเปลี่ยน ถ้าความคิดยังยึดติดกับวิธีเดิม ต่อให้ขยันมาก ผลลัพธ์ทางการเงินก็จะค่อยๆ ลดลงโดยไม่รู้ตัว การพัฒนาความคิดให้ทันโลก เริ่มจากการเลิกคิดแบบเส้นตรง โลกยุคเก่าทำงานตามลำดับ เรียน ทำงาน เก็บเงิน รอเกษียณ แต่โลกปัจจุบันเป็นโลกของความไม่แน่นอน รายได้ไม่ได้มาจากแหล่งเดียว อาชีพไม่ได้มั่นคงตลอดชีวิต และทักษะมีวันหมดอายุ คนที่อยากรวยต้องคิดแบบยืดหยุ่น พร้อมเปลี่ยน พร้อมเรียนรู้ และพร้อมทิ้งสิ่งที่เคยได้ผลในอดีต ความคิดที่ทันโลกคือการมองตัวเองเป็นทรัพย์สิน ไม่ใช่แค่แรงงาน รายได้ในยุคนี้ผูกกับความสามารถในการแก้ปัญหา การสื่อสาร และการสร้างคุณค่า ไม่ใช่แค่จำนวนชั่วโมงทำงาน เมื่อคิดแบบนี้ คนจะเริ่มลงทุนกับความรู้ ทักษะและประสบการณ์ มากกว่าการสะสมของ การตัดสินใจทางการเงินจะเปลี่ยนจากใช้เงินเพื่อแสดงสถานะ เป็นใช้เงินเพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวเอง อีกมุมสำคัญคือการคิดแบบเข้าใจระบบ โลกปัจจุบันขับเคลื่อนด้วยแพลตฟอร์ม เครือข่าย และอัลกอริทึม คนที่ทันโลกจะไม่โฟกัสแค่การทำงานเก่ง แต่จะพยายามเข้าใจว่าเงินไหลอย่างไร คุณค่าเกิดตรงไหน และตัวเองควรไปยืนจุดใดในระบบนั้น เมื่อเข้าใจระบบ คนจะไม่วิ่งไล่เงิน แต่จะวางตำแหน่งตัวเองให้เงินไหลเข้ามา
ความคิดที่ทันโลกยังหมายถึงการคิดระยะยาวในโลกที่เร้าใจระยะสั้น โลกโซเชียลทำให้คนอยากรวยเร็ว อยากสำเร็จไว แต่คนที่รวยจริงจะใช้ความคิดสวนกระแส เขาเข้าใจว่าความได้เปรียบที่แท้จริงคือความสม่ำเสมอ การสะสมทักษะ และการสร้างสิ่งที่เติบโตได้เองตามเวลา เมื่อคนส่วนใหญ่หมดความอดทน คนที่ยังพัฒนาตัวเองต่อจะกลายเป็นผู้ชนะโดยธรรมชาติ อีกสิ่งหนึ่งที่คนอยากรวยต้องพัฒนาคือความคิดแบบเรียนรู้ตลอดชีวิต โลกเปลี่ยนเร็วเกินกว่าจะใช้ความรู้ชุดเดียวไปได้ทั้งชีวิต คนที่ทันโลกจะไม่ยึดติดกับตำแหน่งหรืออาชีพ แต่ยึดติดกับความสามารถในการเรียนรู้ เขาจะไม่กลัวว่าตัวเองจะไม่เก่ง แต่กลัวว่าจะไม่เรียนรู้ เมื่อคิดแบบนี้ ความล้มเหลวจะกลายเป็นข้อมูล ไม่ใช่บาดแผล และการลองสิ่งใหม่จะเป็นเรื่องปกติ การพัฒนาความคิดให้ทันโลกยังรวมถึงการจัดการอารมณ์และข้อมูล โลกเต็มไปด้วยข่าว ความเปรียบเทียบ และแรงกดดัน คนที่คิดทันจะรู้ว่าความสนใจคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด เขาจะเลือกเสพข้อมูลที่พัฒนาความคิด ไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความโลภจากกระแสชั่วคราวมาควบคุมการตัดสินใจทางการเงิน นี่คือเหตุผลที่คนบางคนไม่หวั่นไหวกับกระแส แต่ค่อยๆ รวยขึ้นอย่างมั่นคง เพื่อให้เห็นภาพ ลองนึกถึงคนทำงานที่ยังคิดว่าอาชีพเดียวต้องทำไปจนเกษียณ หากโลกเปลี่ยน งานหาย รายได้จะหายทันที แต่ถ้าความคิดเปลี่ยนเป็นการสะสมทักษะที่ใช้ได้หลายบริบท การเปลี่ยนแปลงจะกลายเป็นโอกาสไม่ใช่วิกฤต รายได้อาจไม่ได้มาจากแหล่งเดียว และความมั่นคงจะย้ายจากองค์กรมาอยู่ที่ตัวเอง อีกภาพหนึ่งคือคนที่ยังคิดว่าการออมเงินอย่างเดียวคือความปลอดภัย ในโลกที่เงินเฟ้อกัดกินมูลค่าเงินสด ความคิดแบบนี้จะทำให้จนลงโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อความคิดพัฒนา คนจะเริ่มมองการเงินเป็นระบบ เริ่มเรียนรู้การลงทุน การกระจายความเสี่ยง และการทำให้เงินเติบโตตามโลก ไม่ใช่สวนทางกับมัน สุดท้าย ถ้าอยากรวยต้องพัฒนาความคิดให้ทันโลก ไม่ใช่เพื่อไล่ตามใคร แต่เพื่อไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความรวยในยุคนี้เป็นรางวัลของคนที่คิดเป็น ปรับเป็น และเรียนรู้เป็น เมื่อความคิดทันโลก การตัดสินใจจะเปลี่ยน พฤติกรรมจะเปลี่ยน และชีวิตการเงินทั้งชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่อาจย้อนกลับได้
4. ความรวยเริ่มจากการอัปเกรดตัวเอง ไม่ใช่ดวง ความรวยเริ่มจากการอัปเกรดตัวเองไม่ใช่ดวง เพราะดวงไม่สามารถควบคุมได้ แต่ตัวเราเลือกพัฒนาได้เสมอ คนจำนวนมากฝากความหวังไว้กับจังหวะ โอกาส หรือโชค แต่ความจริงคือโชคจะเกิดผลก็ต่อเมื่อคนพร้อมรับมัน การอัปเกรดตัวเองจึงไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นการสร้างความพร้อมระยะยาวให้เงินและโอกาสวิ่งเข้ามาเอง
การอัปเกรดตัวเองที่ไม่ใช่ดวง เริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองต่อตัวเอง จากคนที่รอโอกาสเป็นคนที่สร้างมูลค่า เมื่อความคิดเปลี่ยนจากฉันได้อะไร เป็นฉันให้อะไรได้บ้าง โลกจะตอบแทนต่างออกไป รายได้ในระยะยาวจะผูกกับระดับของคุณค่าไม่ใช่ความพยายามล้วนๆ คนที่ไม่อัปเกรดตัวเองจะติดกับดักทำซ้ำสิ่งเดิม ในขณะที่โลกขยับไปข้างหน้าเรื่อยๆ เหตุผลที่ต้องอัปเกรดตัวเองเพราะทักษะมีวันหมดอายุ ความรู้ที่เคยใช้ได้ดีเมื่อ 10 ปีก่อนอาจไม่มีมูลค่าในวันนี้ หากไม่พัฒนามูลค่าของตัวเองในตลาดจะค่อยๆ ลดลงโดยไม่รู้ตัว การอัปเกรดตัวเองคือการรักษาและเพิ่มมูลค่า ไม่ใช่เพื่อแข่งขันกับใคร แต่เพื่อไม่ถูกแทนที่ การอัปเกรดที่สำคัญไม่ใช่แค่เรียนเก่งขึ้น แต่คือการคิดเป็นมากขึ้น คนที่รวยไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่เป็นคนที่รู้ว่าจะใช้ความรู้อะไร ในเวลาไหนและกับใคร ความคิดแบบนี้ทำให้การตัดสินใจแม่นยำขึ้น ลดการลองผิดลองถูก และเปลี่ยนพลังชีวิตให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ อีกมิติของการอัปเกรดคือการพัฒนาทักษะที่สร้างรายได้จริง โลกไม่ได้จ่ายเงินให้คนที่ยุ่ง แต่จ่ายให้คนที่แก้ปัญหาได้ การอัปเกรดตัวเองจึงต้องเชื่อมกับความต้องการของตลาด ไม่ใช่แค่ความชอบส่วนตัว เมื่อทักษะตอบโจทย์คนอื่น รายได้จะเพิ่มโดยไม่ต้องพึ่งโชคเลย การอัปเกรดตัวเองยังหมายถึงการอัปเกรดสภาพแวดล้อม ความคิดจะถูกหล่อหลอมจากสิ่งที่เสพ คนที่อยากรวยจะเลือกข้อมูล ผู้คน และกิจกรรมที่ผลักดันให้คิดใหญ่ขึ้น มองไกลขึ้น และกล้าลงมือมากขึ้น เพราะเขาเข้าใจว่าการอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ จะดึงเขากลับไปสู่ระดับเดิมเสมอ เหตุผลลึกๆที่ต้องอัปเกรดตัวเอง เพราะโลกไม่ยุติธรรมกับคนที่หยุดนิ่ง ต่อให้ขยันแค่ไหน ถ้าอยู่ที่เดิม ผลลัพธ์ก็จะเท่าเดิมหรือแย่ลง การอัปเกรดคือการขยับระดับเกมชีวิต จากเกมเอาตัวรอดเป็นเกมสร้างความมั่งคั่ง จากการแลกเวลาเป็นการสร้างทรัพย์สิน และจากการหวังพึ่งโชคเป็นการพึ่งระบบและความสามารถของตัวเอง เพื่อให้เห็นภาพลองมองในเชิงสมมุติของคนที่ทำงานเก่งและขยัน แต่รายได้ไม่ขยับ หากไม่อัปเกรดตัวเองเขาจะพยายามมากขึ้นในกรอบเดิม แต่เมื่อเริ่มอัปเกรดเขาอาจเลือกเรียนรู้ทักษะที่ตลาดให้คุณค่าสูงกว่า ใช้เวลาน้อยลงแต่สร้างผลลัพธ์มากขึ้น รายได้จึงเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องรอจังหวะฟลุก อีกภาพหนึ่งคือคนที่เคยเชื่อว่า ความรวยเป็นเรื่องของคนดวงดี หากความคิดไม่เปลี่ยนทุกโอกาสจะถูกมองเป็นเรื่องไกลตัว แต่เมื่อเริ่มอัปเกรดความคิด เขาจะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงของเหตุและผล เห็นว่าคนที่ดูเหมือนโชคดี แท้จริงแล้วเตรียมตัวมานาน เมื่อเข้าใจแบบนี้ เขาจะหยุดรอโชคและเริ่มสร้างความพร้อมให้ตัวเองทุกวัน สุดท้าย ความรวยไม่ได้เริ่มจากดวง แต่เริ่มจากระดับของตัวเรา การอัปเกรดตัวเองคือการขยายขอบเขตของสิ่งที่ทำได้ คิดได้และรับได้ เมื่อระดับตัวเราสูงขึ้น รายได้ โอกาส และความมั่งคั่ง จะขยับตามอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องหวังพึ่งโชคเลยแม้แต่น้อย
5. รวยขึ้นโดยไม่เพิ่มชั่วโมงทำงาน เพราะชั่วโมงชีวิตของคนเรามีจำกัด ต่อให้ขยันแค่ไหนก็ทำงานได้ไม่เกิน 24 ชั่วโมงต่อวัน หากรายได้ผูกติดกับเวลา ชีวิตการเงินก็จะติดเพดานตั้งแต่แรก คนที่รวยขึ้นจริงจึงไม่ได้โฟกัสที่การทำมากขึ้น แต่โฟกัสที่การทำให้1ชั่วโมงมีมูลค่ามากขึ้น การรวยโดยไม่เพิ่มชั่วโมงทำงานเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องรายได้ จากการแลกเวลาเป็นเงิน เป็นการแลกคุณค่าเป็นเงิน เมื่อความคิดเปลี่ยน คนจะเริ่มถามว่า สิ่งที่ทำอยู่นี้สร้างผลลัพธ์มากแค่ไหนต่อชั่วโมง แก้ปัญหาได้ลึกแค่ไหน และทำซ้ำได้หรือไม่ คำถามเหล่านี้ทำให้คนเริ่มตัดงานที่ไม่สร้างมูลค่าออก และทุ่มพลังให้กับงานที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า อีกหัวใจสำคัญคือการใช้ทักษะที่ขยายผลได้ งานบางอย่างต้องทำใหม่ทุกครั้ง แต่บางงานทำครั้งเดียวใช้ซ้ำได้ เมื่อคนเริ่มมองเห็นความแตกต่างนี้ เขาจะเลือกลงทุนเวลากับการสร้างสิ่งที่ไม่ต้องใช้เวลาซ้ำ เช่นความรู้ ระบบ กระบวนการ หรือทรัพย์สินที่ทำงานแทนตัวเอง เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างเสร็จ รายได้จะไม่หยุดทันทีแม้ในวันที่ไม่ได้ลงแรงเท่าเดิม การรวยโดยไม่เพิ่มชั่วโมงทำงาน ยังเกี่ยวข้องกับการเลือกจุดยืนในตลาด รายได้ไม่ได้ขึ้นกับความเหนื่อย แต่ขึ้นกับว่าคุณยืนอยู่ตรงไหนในห่วงโซ่คุณค่า คนที่อยู่ปลายทางมักต้องใช้แรงมากและได้ผลตอบแทนน้อยกว่า ในขณะที่คนที่ออกแบบ ควบคุม หรือเชื่อมต่อระบบ จะได้ผลลัพธ์มากกว่าโดยใช้เวลาใกล้เคียงกัน การขยับตำแหน่งความคิดจากผู้ปฏิบัติเป็นผู้วางระบบ คือการยกระดับรายได้โดยไม่ต้องเพิ่มชั่วโมง อีกมิติหนึ่งคือการลดงานที่ดูยุ่งแต่ไม่สำคัญ หลายคนทำงานทั้งวันแต่สร้างผลลัพธ์น้อย เพราะเวลาและพลังถูกใช้ไปกับเรื่องเร่งด่วนแต่ไม่สร้างมูลค่า เมื่อความคิดพัฒนา คนจะเริ่มแยกแยะว่าอะไรทำให้รายได้โต และอะไรแค่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองยุ่ง การตัดสิ่งหลังออก แม้จะทำงานน้อยลง แต่ผลลัพธ์ทางการเงินกลับดีขึ้น การรวยขึ้นแบบไม่เพิ่มชั่วโมง ยังต้องอาศัยการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีอย่างมีสติ เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เพื่อความสะดวก แต่คือเครื่องขยายผลของเวลา คนที่คิดเป็นจะใช้เครื่องมือมาทดแทนงานซ้ำๆ เพื่อเอาเวลาไปใช้กับงานที่ต้องใช้การตัดสินใจและความคิดเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อ1ชั่วโมงถูกใช้กับงานที่มีผลกระทบสูง รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ การลงทุนในตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดนี้ การใช้เวลาเรียนรู้สิ่งที่ทำให้รายได้ต่อชั่วโมงสูงขึ้น อาจดูเหมือนเสียเวลาในระยะสั้น แต่คือการลดชั่วโมงทำงานในระยะยาว เมื่อความสามารถเพิ่ม รายได้จะไม่ผูกกับจำนวนชั่วโมงอีกต่อไป แต่ผูกกับผลลัพธ์ที่สร้างได้
เพื่อให้เห็นภาพลองมองในเชิงสมมุติของคนที่ทำงานวันละ 10 ชั่วโมง หากยังคิดแบบเดิม เขาจะพยายามเพิ่มรายได้ด้วยการทำงานมากขึ้น แต่เมื่อความคิดเปลี่ยน เขาจะมองว่าสิ่งใดใน 10 ชั่วโมงนั้นสร้างรายได้จริง และสิ่งใดแค่กินเวลา เมื่อเริ่มตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก และทุ่มพลังให้กับงานที่สร้างผลลัพธ์สูง รายได้อาจเพิ่มขึ้น แม้เวลาทำงานจะเท่าเดิมหรือแม้แต่น้อยลง อีกภาพหนึ่งคือคนที่มีทักษะเฉพาะ หากใช้ทักษะนั้นกับลูกค้าทีละราย รายได้จะจำกัดด้วยเวลา แต่เมื่อความคิดเปลี่ยน เขาจะหาวิธีทำให้ทักษะเดียวกันนี้เข้าถึงคนจำนวนมากขึ้น ด้วยรูปแบบที่ไม่ต้องใช้เวลาซ้ำ ผลลัพธ์คือรายได้เพิ่มขึ้น โดยที่จำนวนชั่วโมงแทบไม่เปลี่ยน สุดท้าย การรวยขึ้นโดยไม่เพิ่มชั่วโมงทำงาน ไม่ใช่เกิดจากเวทมนต์ แต่เกิดจากการคิดใหม่ทั้งระบบ เมื่อคุณค่าที่สร้างได้ต่อชั่วโมงสูงขึ้น เวลาเท่าเดิมจะให้ผลลัพธ์ที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง และนี่คือเส้นทางเดียวของความรวยที่ไม่แลกด้วยชีวิตทั้งชีวิต
6. รวยขึ้นได้ถ้าเลิกคิดแบบคนจน การเลิกคิดแบบคนจนไม่ได้หมายถึงการดูถูกใคร แต่หมายถึงการเลิกใช้กรอบความคิดที่ดึงชีวิตการเงินให้ติดอยู่กับที่ ความจนจำนวนมากไม่ได้เริ่มจากเงินไม่พอ แต่เริ่มจากวิธีคิดที่จำกัดทางเลือก เมื่อความคิดยังอยู่ในกรอบเดิม ต่อให้ขยันแค่ไหน รายได้ก็จะวนซ้ำอยู่ระดับเดิมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเลิกคิดแบบคนจน เริ่มจากการเลิกมองเงินเป็นเป้าหมายระยะสั้น คนที่คิดแบบคนจนมักโฟกัสว่า เดือนนี้จะรอดไหม สัปดาห์นี้จะพอหรือเปล่า ความคิดแบบนี้จำเป็นต่อการเอาตัวรอด แต่ถ้าติดอยู่นานเกินไป ชีวิตจะไม่มีพื้นที่สำหรับการเติบโต คนที่รวยขึ้นได้จะค่อยๆ ขยับความคิดจากการอยู่รอด ไปสู่การวางแผนและการสะสม แม้จะเริ่มจากก้าวเล็กๆ แต่ทิศทางเปลี่ยนทันที อีกกรอบความคิดที่ต้องเลิกคือการคิดว่าไม่มีทางเลือก เมื่อเชื่อว่าไม่มีทางเลือก สมองจะหยุดหาโอกาส และยอมรับสภาพเดิมเป็นปกติ คนที่รวยขึ้นได้ไม่ได้เพราะเก่งกว่า แต่เพราะไม่หยุดตั้งคำถาม เขาจะถามว่ายังมีทางอื่นอีกไหมทำยังไงให้ดีขึ้นได้ แม้คำตอบจะยังไม่ชัด แต่การตั้งคำถามคือการเปิดประตูสู่ความคิดใหม่ การคิดแบบคนจนมักผูกคุณค่าของตัวเองกับรายได้ปัจจุบัน หากได้เงินน้อยจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า ความรู้สึกนี้ทำให้ไม่กล้าลงทุนกับตัวเอง ไม่กล้าเรียนรู้ และไม่กล้าเปลี่ยนแปลง คนที่รวยขึ้นจะเลิกคิดแบบนี้ และมองรายได้เป็นเพียงผลลัพธ์ชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตน เมื่อแยกตัวตนออกจากเงินได้ การพัฒนาตัวเองจะเกิดขึ้นอย่างอิสระ อีกสิ่งที่ต้องเลิกคือการคิดว่าความขยันเพียงพอ ความขยันสำคัญ แต่ถ้าใช้โดยไม่คิดจะกลายเป็นกับดัก คนที่คิดแบบคนจนจะพยายามมากขึ้นในกรอบเดิม ส่วนคนที่รวยขึ้นจะใช้ความคิดเพื่อลดแรงที่ต้องใช้ เขาจะถามว่าทำยังไงให้ผลลัพธ์มากขึ้นโดยไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม นี่คือจุดที่รายได้เริ่มขยับอย่างแท้จริง
การเลิกคิดแบบคนจนยังหมายถึงการเลิกกลัวการเริ่มต้นเล็กๆ หลายคนไม่กล้าทำอะไรใหม่เพราะกลัวไม่คุ้ม กลัวเสียเวลา หรือกลัวล้มเหลว แต่คนที่รวยขึ้นจะมองการเริ่มเล็กๆ เป็นต้นทุนการเรียนรู้ เขาเข้าใจว่าความชัดเจนไม่ได้เกิดจากการคิดนาน แต่เกิดจากการลงมือและปรับแก้ ความคิดแบบคนจนยังมักมองเงินเป็นเรื่องอารมณ์ ใช้เงินเพื่อชดเชยความเหนื่อย ความเครียด หรือความรู้สึกขาด คนที่รวยขึ้นจะค่อยๆ เปลี่ยนมุมมอง มองเงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่รางวัลทางใจ เมื่อเงินถูกใช้ด้วยเหตุผลมากขึ้น การสะสมจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องฝืน เพื่อให้เห็นภาพลองมองในเชิงสมมุติของคนที่รู้สึกว่าเงินไม่พอใช้ทุกเดือน หากยังคิดแบบเดิม เขาจะโฟกัสที่การลดรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ แต่รู้สึกอึดอัดและไม่ยั่งยืน แต่เมื่อความคิดเปลี่ยน เขาจะเริ่มมองว่าทักษะใดสามารถเพิ่มรายได้ในระยะยาว การตัดสินใจใช้เงินจะเปลี่ยนจากประหยัดอย่างเดียว เป็นเลือกใช้เพื่อเพิ่มมูลค่า อีกภาพหนึ่งคือ คนที่ไม่กล้าลองสิ่งใหม่เพราะกลัวเสีย หากความคิดไม่เปลี่ยน โอกาสจะไม่เกิด แต่เมื่อเลิกคิดแบบคนจน เขาจะมองความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ไม่ใช่ศัตรู ทุกการลองแม้ไม่สำเร็จจะทิ้งบทเรียนไว้ และบทเรียนเหล่านี้จะกลายเป็นทุนทางความคิดในอนาคต การเลิกคิดแบบคนจนไม่ได้ทำให้รวยทันที แต่ทำให้ทิศทางชีวิตเปลี่ยน เมื่อความคิดเปิดกว้างขึ้น การตัดสินใจจะฉลาดขึ้น และการกระทำจะสอดคล้องกับความมั่งคั่งมากขึ้น ความรวยจึงไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นผลลัพธ์ของกรอบความคิดที่เลือกใช้ในทุกๆวัน ความรวยไม่ได้เริ่มจากเงินก้อนใหญ่ แต่เริ่มจากการคิดให้ต่าง ถ้าคุณอัปเกรดตัวเองได้วันละนิด ชีวิตการเงินจะเปลี่ยนไปทั้งชีวิต อย่ารอให้พร้อม แค่เริ่มคิดใหม่วันนี้ก็พอ โอกาสจะวิ่งเข้าหาคนที่เตรียมตัวไว้เสมอ และสุดท้าย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และกดติดตามช่องไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ